กับสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้นายเชนจะมาพูดถึงการตรวจสอบสิทธิ์นะครับเยียวยาเกษตรกรนะครับ แนะนำนะครับคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ดูขั้นตอนการอุทธรณ์นะครับ การตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เยียวยาเกษตรกรนั้นนะครับ แล้วไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ ยังมีโอกาสนะครับ ขั้นตอนการขออุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับทำตามนี้ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ทยอยโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรวม สาม เดือนนะครับเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะครับให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับสำหรับเกษตรกรที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับหรือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากสาเหตุต่างๆนะครับทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดให้ขออุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึง ห้า มิถุนายนนี้นะครับในเวลาราชการโดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับทั้งนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รวบรวมคำถามและคำตอบนะครับเกี่ยวกับปัญหาการอุทธรณ์นะครับเงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ยไว้ดังนี้นะครับคำถามที่หนึ่งนะครับเกษตรกรเนี่ยยื่นอุทธรณ์สิทธิเยียวยาเกษตรกรได้ที่ไหนนะครับตอบนะครับได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัดนะครับสองนะครับสำนักงานประมงอำเภอและจังหวัดสามกรมปศุสัตว์อำเภอและจังหวัดนะครับสี่สำนักงานนะครับหม่อมไหมเฉลิมพระเกียรตินะครับเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านนะครับห้านะครับเขตบริหารอ้อยนะครับและน้ำตาลทราย หนึ่งถึงแปด นะครับและศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับภาคที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับแล้วก็สำนักงานสรรพสามิตนะครับจังหวัดนะครับแล้วก็การยางแห่งประเทศไทยและก็สุดท้ายนะครับสำนักงานเกษตรกรและสหกรณ์จังหวัดนะครับคำถามที่สองนะครับขั้นตอนการอุทธรณ์สิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรเป็นอย่างไรนะครับตอบนะครับหลังจากมีการนำข้อมูลอุทธรณ์เข้าระบบนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะตรวจสอบข้อมูลสามวันนะครับหากมีการอนุมัติเกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์นะครับหากไม่สามารถดำเนินการได้ก็จะส่งต่อให้หน่วยงานต้นสังกัดนะครับตรวจสอบข้อมูลภายในห้าวันนับจากภูมิภาคดำเนินการนะครับหากมีการอนุมัตินะครับเกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์นะครับหากไม่สามารถพิจารณาได้นะครับข้อมูลเนี่ยก็จะถูกส่งนะครับต่อไปยังคณะกรรมการเยียวยานะครับตรวจสอบอีกครั้งภายใน สิบสอง วันซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับหากมีการอนุมัติเกษตรกรก็จะได้รับสิทธิ์นะครับหากไม่อนุมัติเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินนะครับคำถามที่สามนะครับหลังจากขออุทธรณ์แล้วสามารถตรวจสอบสถานะการอุทธรณ์สิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่ไหนนะครับตอบนะครับสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสำหรับขั้นตอนการตรวจสอบสถานะการอุทธรณ์นะครับหนึ่งเลยครับกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับสิบสามหลักนะครับสองกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนนะครับสามกดคำว่าตรวจสอบสถานะนะครับ จากนั้นระบบเนี่ยจะแสดงผลว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หากไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะมีการบอกเหตุผลนะครับว่าไม่ได้รับเนี่ยเพราะเหตุใดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ หากมีบัญชีเงินฝากกับธกสแล้วไม่จำเป็นที่ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารอื่นใดๆทั้งสิ้นอีกนะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกสสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่นะครับกับธนาคารใดก็ได้ผ่านเว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกร com นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลและขั้นตอนการขออุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ดังนั้นท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งหกแปดเก้า ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ